สำหรับใครที่กำลังรอติดตามโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งมืนบาทอยู่ไล่เรียงอย่างนี้วันนี้นะครับเขามีการประชุมตอน4ี่โมงเย็นนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะซึ่งไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ที่มีความคืบหน้าคือการตั้งอนุศึกษาและจะสรุปภายใน30วันวันนี้เนี่ยเขาก็เอาเออคำแนะนำของกฤษฎีกากับปปชอสองส่วนนะมาปรึกษาหารือกัน เดิมเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยเขาเคยคิดว่าเขาจะตั้งคณะนะครับหนึ่งมาเพื่อทำการดูแลว่าเฮ้ยไอโครงการนี้มันจะอุดช่องโหว่เพื่อไม่ให้คนเนี่ยมีการทำทุจริตทําเอาเงินไปทำผิดวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรไอคณะนั้นเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงตอนนี้มีคณะใหม่มาคณะศึกษาไปเลยให้มันจบสิ้นจบซาวซึ่งจะสรุปภายใน30วันข้างหน้านับไปเลยจากนี้อีก30วันนี้เ่าไร เดือนกุมภาบอกล้กุมภามีนาะมีนาคมมีนาคม15มีนาจะครบ30วันไม่รู้ประชุมวันไหนนะแต่ว่านับจากนี้30วันจะได้ข้อสรุปแล้วว่า 1. ตกลงจะกู้หรือไม่กู้ถ้าไม่กู้จะใช้งบประมาณที่เป็นงบประมาณผูกพันเอาแปลว่าอะไรแปลว่าทุกคนได้ดิจิตอล w a l l ล็ต0 0ึ่บาทแต่ว่าเวลาไปแลกเงินคืนเนี่ยเป็นเงินบาทเนี่ยอาจจะต้องทยอยแลกเอาไป,อ,าไปอะไรทานองนี้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวลอก คณะกรรมาการนี้ไม่ใช่คณะกรรมาการทีนี้เนี่ยนายกก็ได้โพสต์รายละเอียดดังนี้ครับประชุมติดตามโครงการดิจิตอลบอลเล่หนึ่งหมื่นบาทซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกของปีครับโครงการนี้เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลที่มีวัตถุป,ประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิตอลให้กับประเทศไทยในอนาคตโดยรัฐบาลเนี่ยมีความจําเป็นต้องใช้วงเงินประมาณราวห้าแสนล้านบาทเพื่อทําโครงการนี้ให้สําเร็จแน่นอนว่ารัฐบาลจะดําเนินการโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยจะปริยัติหน้าที่และใช้อำน,นาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจ,จะเปิดเผยกระบวนการทุกอย่างเลยนะและมีความรอบคอบระมัดระวังในการดําเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวมที่สําคัญเราไม่ลืมรักษาวินัยการเงินการคลังรัฐอย่างเคร่งขรดมครับเอาจริงๆเธอมันไม่มีอะไรคืบหน้าพูดแบบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรคืบหน้าคืบหน้าคืออะไรแจกเมื่อไหร่ กูไม่กูยืนเข้าสภาวันไหนเนี่ยอันนี้คือคืบหน้าแต่เน,นี้คือตั้งกรรมการมาอีกชุดหนึ่งเพื่อให้ศึกษารอบด้านซึ่งถ้ากรรมการบอกว่าไม่ต้องทําค่ะก็คือเกลถ้ากรรมการบอกว่าทําต่อแต่ใช้เงินแบบนั้นแบบนี้อ่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองวิกฤตอยู่นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีรายละเอียดปีกย่อยมากซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ถ้าเขาฟันธงมาไม่ทําก็คือจบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่มีความคืบหน้าของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต คลิปก่อนหน้าน,นี้ก็คือให้มงแม่ใหม่ไปจะพะเก้าไก่บอกว่าไม่คืบหน้าคือไม่คืบหน้าจริงทีนี้เนี่ยงานหนักและคณะกรรมการภายใน30มสี่วันต้องสรุปถามว่าถ้าไม่ทําอันนี้จะยังไงต่ออันนี้ไม่รู้แล้วแต่18นี้พ่อใหญ่ออกมาแล้วนะต้องปรึกษาพ่อใหญ่หน่อย